ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ก็พบกับรายการที่ห่างหายกันไปนานมากก็คือ Newster Talk นั่นเองค่ะ เย้ กลับมาแล้วนะคะ ตั้งใจที่จะกลับมาพร้อมกับการแบ่งปัน การแชร์ การมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ เฮ้ย ความสุขคืออะไรอะนิวไม่ได้อยากเป็นช่อง YouTube เป็น vlog เป็นพาเที่ยว เป็นแบบเพิ่มความสีสันเฉยๆ แต่นิวอยากเพิ่ม wisdom ด้วย เว้ย ฉันดูเท่ไปเลยอ่ะ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะคะ เพราะว่า ทุกคลิปที่ผ่านมาที่มีเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยต้องขอบคุณทีมงานคุณภาพสำหรับน้องตัดต่อด้วย แต่ว่าต้องบอกว่า Newster Talk ขอเป็น real ๆไปเลยละกัน เพราะว่านิวจะตัดต่อเอง มันอาจจะมีหลาย อี พี มากๆเข้ามาเนาะ ก็อ่ะเริ่มต้นกันเลยค่ะสำหรับ Newster Talk อี พี นี้นะคะนิวก็จะมาพูดถึงว่าทำไมนิวถึงเชื่อในเรื่องของ Universe จักรวาล กฎแรงดึงดูด จริงๆแล้วกฎแรงดึงดูดเป็นหนึ่งในกฎของ Universe ทั้งหมดนะคะ มันจริงๆมันมีย่อยอีกหลายกฎมากๆเลยนะคะ ไว้เรามาคุยกัน ซึ่งสิ่งนี้มันเป็น passion ในการที่นิวจะเรียนรู้ แล้วก็อยากที่จะแบ่งปันมากๆ ต้องบอกก่อนว่า ย้อนเวลากลับไป หกเจ็ด ปีที่แล้วนิวยังเป็นเด็กน้อยคนนึงเลยที่ตามหาเส้นทางชีวิต ที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปต่อในเส้นทางไหนดี เนาะ ในวันหนึ่งที่เรามีคำถามกับตัวเอง ทุกคนเคยเป็นไหม ในวันที่เรามีคำถามกับตัวเอง ว่าจะยังไงต่อดี มันจะมีเสียงปิ๊งแวบ มันจะมีความคิดแวบเข้ามา ว่าทำอย่างนั้นสิ อย่างนั้นดีไหม อย่างงู้นดีหรือเปล่า แต่มันก็จะมีสมองของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ขัดขวาง ไม่ว่าจะเป็นความกลัว กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวล้มเหลว กลัวทำไม่ได้ ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่รู้จักคุณค่าที่มีในตัวของเราเอง สิ่งเหล่านั้นล่ะค่ะ ที่ทำให้มันเป็นตัวขัดขวางหรือลิมิตความสามารถในตัวเรา ที่ไม่ได้ทำให้เราก้าวหน้าไปสักที อ่ะ ย้อนกลับไป ในวันนั้นน่ะ เหมือนนิวมีคำถามอยู่ในใจ อาจจะเรียกได้ว่ามีคำถามที่ส่งไปยัง universe หรือจักรวาลหรือโลกใบเนี้ย ว่าฉันจะทำอะไรต่อดี ฉันจะไปทางไหนต่อดี และในวันหนึ่งอ่ะที่นิวแบบหลงทางมากๆอ่ะ มันเป็นสภาวะที่เรากำลัง ต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม เราอยากที่จะมีใครก็ได้ยื่นมือมาช่วยว่าเธอไปทางนั้นสิ ไปทางนี้สิ อย่างเงี้ยค่ะ ในวันที่เราอ่ะเปิดใจ เปิดโอกาสอนุญาตตัวเองให้เราได้เรียนรู้และค้นพบสิ่งใหม่ อนุญาตตัวเองให้ออกจาก comfort zone ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อใหม่ การกระทำแบบใหม่ เพราะเราอยากที่จะเป็นคนใหม่แล้วในตอนนั้นน่ะ นิว พูดแบบนี้ละกันเนาะ universe จักรวาลหรือใครก็ได้ที่ทุกคนเรียกไม่ว่าจะเป็นพระเจ้า ไกด์จักรวาลหรือ universe นะคะคำเหล่านี้มันจะเป็นคำศัพท์ที่มันเป็นของคนที่มีคนที่มีความเชื่อในเรื่องของ spiritual กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอะไรก็ตามจะเข้าใจอะเนาะ เพราะฉะนั้นเรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยกันค่ะ <laughs> อ่ะ universe ก็ส่งคำตอบมาให้นิวได้เรียนรู้ถึงกฎจักรวาล ซึ่งหนึ่งในกฎจักรวาลมันมีอยู่กฎหนึ่งที่ทุกคนอาจจะได้ยินอย่างแพร่หลาย แล้วก็จะมีทั้งคนที่แอนตี้แล้วจะมีคนที่เชื่อ ก็คือกฎแรงดึงดูด ในตอน หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย นิวได้รู้จักกฎแรงดึงดูดเป็นครั้งแรก แล้วนิวก็เริ่มศึกษา แล้วนิวก็เริ่มเสพติด แล้วนิวก็เริ่มใช้มันอย่างจริงจัง เอาไว้คราวหน้าคลิปหน้านิวจะมาเล่าถึง ผลลัพธ์ที่นิวใช้กฎแรงดึงดูด หรือ การ manifest เนี่ย ผลลัพธ์มันคืออะไรบ้าง แต่ว่าคลิปนี้นิวอยากจะมาบอกทุกคนว่าชีวิตนิวเปลี่ยนไปได้ยังไง ย้อนกลับไป เจ็ด ปีที่แล้วนิวเป็นเด็กคนหนึ่งอย่างที่นิวบอกไปตามหาคำตอบของชีวิตไม่รู้จะไปทางไหนดี แล้วนิวเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโลกแคบ เราเป็น introvert ในตอนนั้นที่รู้สึกว่า เราอยากอยู่ในโลกของตัวเอง แล้วเราก็อยากสำเร็จด้วย เราอยากจะออกไปข้างนอกแต่เราก็กลัว เรากลัวความล้มเหลว เรากลัว ทำไม่ได้ เราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แต่ในวันหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ถึงกฎพลังเนี้ย มันเป็นพลังมหาศาลที่ในวันที่เราเปิดใจเปิดโอกาสให้กับ Universe Universe ก็มอบโอกาสให้กับเราเหมือนกัน นิวจะบอกว่า ความเชื่อ มันเป็นเรื่อง sensitive และละเอียดอ่อนมากๆ นิวจะไม่ judge ผู้คนว่าแบบ เอ้ย เธอเชื่ออย่างนั้น เธอเชื่ออย่างนี้สิ หรือเธอเชื่อสิ่งนี้มันผิด หรือใครถูกก็ตาม แต่วันนี้เรามาวัดกันที่ผลลัพธ์ในชีวิตของเราอะเราเชื่อแบบไหนแล้วชีวิตมันดีขึ้น เราจงเคารพในความเชื่อของแต่ละคนเว้ย เพราะว่าในยุคนี้ สองพันยี่สิบสาม แล้ว ไม่ว่าใครจะเชื่ออะไรก็ตามอะค่ะ นิวมีความเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกความเชื่อของตัวเอง และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตของตัวเองเช่นกัน อย่างเช่นศาสนา เราเองทุกคนไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกัน ถูกไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันสุดท้ายแล้วผลลัพธ์คือเราทุกคน ต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น เป็น มีชีวิตที่มีความสุข มีชีวิตที่ได้เป็นผู้ให้ เป็นชีวิตที่อิ่มเต็ม เป็นชีวิตที่เหลือเฟือ เป็นชีวิตที่ มั่งคั่ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรในวันนี้ ไม่เสียหายที่จะเปิดใจที่จะรับรู้ถึงความเชื่อนี้ คุณจะเชื่อหรือคุณจะไม่เชื่อหลังจากนี้ ไม่เป็นไรเลย แต่วันนี้หนูมาเล่าให้ฟังว่า เฮ้ย ทำไม เมื่อนิวเชื่อเรื่องเนี้ย แล้วชีวิตนิวเปลี่ยนไป นิวมองเห็นตัวเองเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว นิวเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบ โห พลังลบมาก toxic สุดๆ นิวรู้สึกว่าชีวิตตอนนั้นน่ะ มันต้องการบำบัด แต่นิวไม่ถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้านะ นิวเคยเป็นตัวจี๊ดมาก่อน เคยเป็นแบบโห ทุกอย่างฉันอยู่บนศูนย์กลางของโลกเว้ย ฉันแบบ cool ฉันเจ๋งอะ ฉันก็แบบฉันเก่งอะ แต่ความที่มั่นใจในตอนนั้นคือจริงๆแล้ว โลกแคบมาก แล้วพอในวันหนึ่งที่เราเปิดใจเปิดโอกาส เราก็เปลี่ยนแปลงไป มาพูดถึงแรงดึงดูดเนาะ กฎแรงดึงดูดเนี่ย หลายๆคนบอกว่ากฎจักรยาน ดึงดูดจักรวาลอะไร แบบไร้สาระ เอาลองเปิดใจฟัง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วคุณไม่เชื่อกฎจักรวาลเนี่ย ลองเปิดใจดู ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ไม่เสียหายค่ะ คือนิวจะบอกแบบนี้ว่า law of attraction หรือการดึงดูด มันเป็นพลังงาน มันเหมือน กฎแรงโน้มถ่วงที่เรามองไม่เห็นแต่มีอยู่จริง เช่น เราโยนสิ่งของจากข้างบนลงข้างล่าง มันตกเสมอ มันไม่มีทางที่โยนจากข้างบนลงข้างล่างแล้วมันลอยถูกไหมคะ ทุกครั้งที่มันโยนลงมาคือมันตกลงมา มันคือแรงโน้มถ่วง นั่นคือกฎแรงโน้มถ่วง นี่คือกฎแรงดึงดูด สิ่งที่นิวกำลังจะบอกคือเรามองไม่เห็นพลังงานเหล่านี้หรอก แต่มันมีอยู่จริงและมันมีอยู่เสมอรอบตัวเราตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะใช้มัน ฉันใช้กฎแรงดึงดูด อุ้ยพี่นิวหนูไม่เคยใช้กฎแรงดึงดูดเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้มันหรือคุณไม่ได้ใช้มัน คุณใช้มันอยู่เสมอ เพียงแต่คุณไม่ได้รู้ว่ามันคือสิ่งนั้น มันคือพลังงานนั้นๆ ทุกคนพอจะเห็นภาพเนาะ อ่ะ ทีนี้ ตัวเราเนี่ย ให้คิดภาพว่าเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กดึงดูด เออ เป็นแม่เหล็ก แม่เหล็ก วันนี้ เราเป็นแบบไหน เราจะดึงดูดแบบนั้น และเคยได้ยินคำว่าเราจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ แต่เราจะได้สิ่งที่เราคู่ควรไหมคะ บางครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นเพื่อน เป็นสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตเราอะ เราอาจจะบอกว่าทำไมเราถึงเจอคนไม่ดีอะ ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่ดีแบบเขาแบบ อย่างนั้นนะ แต่นิวจะบอกกำลังจะบอกว่า มันเป็นพลังงานที่จับคู่กัน ทีเนี้ยจักรวาลกำลังต้องการจะมีบทเรียนมาให้ทุกคนได้เรียนรู้จากบุคคลจากเหตุการณ์จากสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเรา ถ้าวันนี้เราแมทชิ่งกัน แล้วเราก้าวข้ามผ่านมันไปได้ เช่นแฟนแม่ง toxic มาก เอ่อ เพื่อนแม่งแม่งขี้นินทามาก แบบเพื่อน toxic สุดๆ ถ้าเราต้องการ up พลังงานหรือ up level เราต้องการไปต่อชีวิตเราคือแบบไม่สามารถอยู่กับคน toxic แบบนี้ได้อะ เราต้องผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ คือการที่ไม่อยู่กับพลังงานเดียวกับคนคนนั้น เราต้องอัพสภาวะ อัพพลังงานนะคะ ทุกคนพอจะเห็นภาพเนาะ ถามว่าทำไมเราถึงต้องเจอกัน การเจอกันของคนสถานการณ์เหตุการณ์บางอย่างอะมันคือการ up level มันคือการทดสอบ เหมือนเวลาเราเล่นเกมมาริโออะเราจะต้องมีด่านต่างๆ ด่าน แล้วยิ่งด่านบอสอะไม่ง่ายเนาะ แต่นิวไม่ได้หมายความว่าเราข้ามไม่ได้นะ ไม่ง่าย แต่ถ้าข้ามได้ก็คุ้มที่จะไปต่อ และในวันที่เราผ่านบททดสอบของคนพลังงานแบบนี้แล้วเราขึ้นไปข้างบน ไม่ได้หมายความว่าเราเหนือกว่าใครนะ แต่เราอะมีพลังงานที่มากกว่าเขาลอยเหนือสถานการณ์มากกว่า เธอ toxic แต่ฉันไม่ toxic อะฉันอยู่กับเธอไม่ได้เว้ย คือเปรียบเทียบว่าขยะกับอของที่มันมีมูลค่า มันไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะเราไม่ได้ว่าเขานะ แต่เราให้เห็นภาพเลยว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เมื่อมันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันผลักออก พอมันผลักออกเราได้กลิ่นแล้วว่า อ๋อ อันนี้ toxic อันนี้พลังลบ แต่ถ้าเรายังอดทน เรายังไปกับเขาต่อ เรายังทำตัวกลมกลืนไปกับสิ่งเหล่านั้น เราจะเป็นสิ่งเหล่านั้นค่ะ ทุกคน get ไหม แล้วเราก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นอะเข้ามาที่มันเป็นเหมือนที่เขาเรียกศีลเสมออะอืม แต่ถ้าเราไม่อยากที่จะอยู่แบบนั้น ก็ดีดตัวเองออกมา อัพพลังงานตัวเองขึ้น บางครั้งเราต้องตัดบางคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิต เพื่อที่จะเจอคนที่ใช่กว่า ไม่ได้หมายความว่าเป็นคู่เสมอไปนะ หมายความว่า partner ทีมงานบริวาร เพื่อนก็ได้นะคะ แต่เรื่องครอบครัวเดี๋ยวเรามาพูดกัน บางคนอาจจะมีครอบครัวที่ toxic ไว้เป็นอีกประเด็นหนึ่งละกันนะคะ ในวันที่เราเคลียร์พลังงานตัวเองแล้วอะเราอยู่เหนือเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆแล้ว เราสามารถตัดวัชพืชออกจากชีวิตแล้ว พลังงานของเราจะเปลี่ยนไป สังเกตดูว่าในแต่ละช่วงชีวิตจะมีผู้คนและก็เหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่เหมือนกัน แล้วเวลาเรามีความสุขในชีวิตมากขึ้น เรามองเห็นโอกาสในชีวิตมากขึ้น เรามองเห็นความโชคดีของตัวเองได้มากขึ้น เราจะมีผู้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเรา แบบรูปแบบชนิดที่ว่า เฮ้ย ผู้คนแบบเหล่านี้มาจากไหนอะทำไมเขาถึงมีพลังงานบวกดีจังเลย เฮ้ย หรือแม้แต่กระทั่งไถฟีดแล้วเจอ Newster Station ทำไมฉันถึงเจอเธออ่ะ วิเธอพลังงานดีจังเลยอ่ะ วิเราอยากดูคนนี้อ่ะ เป็นเพราะว่าจิตเบื้องลึกของคุณบางจุดที่คุณต้องการจะ มีสภาวะแบบนี้แหละ มีความสุขในชีวิต มี energy มั่นใจในตัวเอง สามารถที่จะเสกสร้างเนรมิตชีวิตได้ ไม่ต้องจมอยู่กับโชคชะตาฟ้าลิขิตเสมอไป จิตส่วนลึกของคุณกำลัง อยากที่จะดึงดูดสิ่งนี้ออกมา และถ้าวันไหนที่คุณอนุญาตปุ๊บ นิวก็จะเข้าไปในชีวิตคุณมากขึ้น คนที่มีพลังบวกก็จะเข้าไปในชีวิตคุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณแอนตี้ปุ๊บ คลื่นเราไม่ตรงกัน คลื่นเราไม่ตรงกัน เราก็จะไม่ได้อยู่ในวงโคจรเดียวกัน เท่านั้นเอง ทุกคนคะ นิวทำคลิปเนี้ย นิวไม่มีสคริปต์เลยอะ นิวอาจจะพูดวนไปวนมาไม่รู้ทุกคนจะเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์ถามกันเลยนะ ย้อนกลับไปแล้ว ย้อนกลับไปในวันที่เจ็ดปีที่แล้วที่นิวแบบว่าหลงทางกับชีวิต แล้วนิว บอกจักรวาลว่า อะไรก็ได้ที่ทำให้นิวเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงตัวเอง นิวอยากเป็นคนที่ดีขึ้นน่ะ แต่นิวไม่รู้วิธีการ นิวไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดก็เข้ามา ครูบาอาจารย์ของนิวก็เข้ามา นิวต้องขอบคุณแม่รุ้งพิมพัทรานะคะ ที่เป็นครูสอนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนิว คนแรกๆ นิวต้องบอกก่อนหน้านั้น นิวได้เจอคลิปครู ครูซันไรส์หรือครูสิตามาก่อน เดี๋ยวนิวจะทิ้งลิงก์ของครูบาอาจารย์นิวไว้ให้ละกันนะคะ ซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าหลังจากนั้นอ่ะเราก็เสพติดกับสิ่งเหล่านี้ เมื่อคุณอยากเป็นสิ่งไหนคุณจง เป็นสิ่งนั้นก่อน เมื่อคุณอยากเป็นคนที่มีความสุข คุณจงเป็นความสุขก่อน แล้วคุณจะดึงดูดความสุขเข้ามา นั่นคือสิ่งที่พูดและอธิบายง่ายๆของกฎแรงดึงดูดเลยค่ะ พี่นิว หนูอยากมีความสุขแต่หนูไม่มีความสุข หนูจะเป็นความสุขได้ยังไง ทุกคนอาจจะมีคำถามนี้ บางคนอาจจะบอกว่า ฉันไม่ได้มีความสุข ฉันจะเป็นความสุขได้ยังไง คุณเป็นความสุขได้ ในวันที่คุณอนุญาตตัวเองให้เป็นความสุข พูดมันเหมือนง่ายเนาะ มันง่ายแบบนั้นเลยค่ะ คุณจะเป็นคนที่มั่นใจได้ ก็ต่อเมื่อคุณอนุญาตตัวเองให้เป็นคนคนนั้น คุณจะเป็นคนที่แบบโชคดีได้ ก็ต่อเมื่อคุณอนุญาตตัวเองให้เป็นคนที่โชคดี คุณเก็ตปะ แล้วการอนุญาตตัวเองให้เป็นคนคนนั้นเลย ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมันเป็นยังไงอะคะ ในวันที่คุณพลังลบคิดลบบ่นก่นด่าตัวเองอะคุณยังไม่ขออนุญาตตัวเองให้เป็นคนนั้นเลย แต่ทำไมคุณถึงเป็นคนนั้น เพราะคุณมีความเชื่อว่าชีวิตมันแย่ คุณดึงดูดมาแต่คนแบบแย่ๆไง ผู้ชายเจ้าชู้ ผู้ชายนอกใจ คุณเชื่อแบบนั้น โดยจิตใต้สำนึกของคุณมันแบบได้รับข้อมูลแบบนั้นซ้ำๆว่าคุณอาจจะไม่ได้คู่ควรกับคนที่ดี หุยเห็นคนนั้นมี รถมีบ้านมีสามีที่ดีมีชีวิตที่ดีโชคดีจังเลยแต่ฉันไม่ได้โชคดีแบบเขาอะในความรู้สึกเล็กๆนี่แหละ จิตใต้สำนึกมันนำพาให้จิตสำนึกเชื่อแบบนั้น วันนี้ เราจะต้องดีท็อกตัวเองใหม่ ดีท็อกตัวเองใหม่คือการที่ เปลี่ยนแปลงความคิด และ จิตใต้สำนึกจะค่อยๆรับรู้ข้อมูลใหม่ เดี๋ยวเราจะมาพูดจิตสำนึกจิตใต้สำนึกอะไรแบบลึกกันอีกรอบนึงเนาะแต่ว่าวันนี้ เรามา คุยกันแบบคร่าวๆนี่คร่าวๆเนี่ยไม่รู้กี่นาทีแล้วเนี่ยมันมากเหมือนการไลฟ์สดเหมือนหยุดไม่ได้ อ่ะพอเราต้องมีความเชื่อระบบความเชื่อข้อมูลความเชื่อแบบใหม่ เราจึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นใหม่ขึ้น ไม่ต้องกังวลนะว่าบางสังคมเพื่อนบางคนอาจจะหล่นหายไป แต่มันหมายความว่าเรากำลัง transform ค่ะเรากำลังเปลี่ยนแปลง ไม่ได้หมายความว่าเราเลิกคบเขา ใจเย็นๆก่อนนะไม่ได้หมายความว่าใครที่หล่นหายไปไม่ดีวันนี้เราจะไม่ได้ตัดสินใครเลยว่าใครดีหรือใครไม่ดีเนาะแต่เราจะมากำลังจะบอกว่า เราอยากที่จะแบบ อยู่เหนือสถานการณ์อะเราอยากที่จะมีความแข็งแกร่งทางจิตใจอะเราอยากที่จะเป็นคนที่เสกสร้างเนรมิตได้อะเราอยากที่จะเป็นคนโชคดีคนนั้นน่ะ บางเหตุการณ์บางผู้คนก็จะต้องหล่นหายไประหว่างทางค่ะ เท่านั้นเองนี่คือสัจธรรมที่ เพราะว่าถ้าอยู่ในสภาวะแวดล้อมเดิมๆเราจะไม่สามารถดึงดูดสิ่งใหม่ได้เลย เพราะเราเป็นสภาวะแวดล้อมนั้นๆแต่ถ้าวันนี้เราอยู่เปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมใหม่ คบกับคนใหม่หมายถึงว่า คบกับอะไรล่ะดู Newster Station สิเออดูแบบช่องพลังบวกสิดูแบบคุณครูต่างๆที่เขาแบบสอนเรื่องราวพลังดีๆสิ เราจะมีสิ่งรอบตัวที่เปลี่ยนไป ให้พร้อมรับสิ่งนั้นไว้เลยค่ะและในวันนั้นที่นิวเจอครูบาอาจารย์ของนิวเรียบร้อยมีครูอีกหลายท่านนะคะต้องบอกว่าที่ทำให้นิวเติบโตมาเป็นวันนี้ไม่ใช่แค่ท่านที่เอ่ยไปแต่ว่าหลายท่านมากๆยังอยู่ในใจนิวเสมอทุกๆท่านนะคะเอ่ม นิวไม่หยุดที่จะพัฒนาด้วยนิวไม่ได้บอกว่านิวดีเลิศ no ค่ะทุกวันนี้ยังต้องพัฒนาอีกเยอะมากมายเพราะว่า นิวเองมาจากจุดดำมืดอะที่เป็นจุดที่แบบ ฉันไม่ดีอะฉันไม่พอฉันไม่มีคุณค่าฉันไร้ซึ่งตัวตนฉันแบบ ฉันมืดแปดด้านจังเลยแต่มันค่อยๆสว่างขึ้นในวันที่เราเติม wisdom หรือปัญญาให้กับตัวเอง เรารักตัวเองมากขึ้นเราให้ความรักที่แท้จริงกับตัวเองได้มากขึ้นและเราให้ความรักคนอื่นได้มากขึ้นเช่นกัน นั่นคือทำไมนิวถึงทำช่องทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ อ่ะ พอเราเสพเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างที่นิวบอกย้อนกลับไป เราเป็นแบบไหนเราจะดึงดูดแบบนั้น ทุกคนเชื่อไหมชีวิตนิวเปลี่ยนแปลงไปแบบ ที่สุดเลยอะ โลกทั้งใบเปลี่ยนไปเลยในวันที่เราเปลี่ยนความคิด ในวันที่เราเปลี่ยนมุมมอง ในวันที่เราเปลี่ยนพลังงานของตัวเอง นี่คือจุดเริ่มต้นว่าทำไมนิวถึง เชื่อเรื่อง law of attraction law of universe and more และอื่นๆ นิวเชื่อว่า ทุกอย่างคือพลังงาน และมันจะเสียดายเวลาชีวิตมากๆเลย ถ้าเรายังจมอยู่กับพลังงานเสียใจ อกหักรักคุด ตุ๊ดก็เมิน ผิดหวัง ล้มเหลวในชีวิต ไม่ให้อภัยตัวเอง บ่นก่นด่าชีวิต ชีวิตมันเฮงซวยจังเลย มันเสียเวลากับพลังงานความคิดแบบนั้นมากๆ เพราะนิวรู้ว่าเมื่อเราเปลี่ยนความคิด ตั้งแต่วินาทีนั้นน่ะ ชีวิตจะเปลี่ยนไปหมดเลย นี่คือจุดเริ่มต้นว่าทำไม นิวถึง เข้าในวงการนี้ และนิวถึงชอบเรื่องพวกนี้ spiritual จิตวิญญาณ um, law of attraction ต่างๆ เหล่านี้มากมาย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเปิด ที่จะทำให้ทุกคนได้เปิดใจกับเรื่องนี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จบแบบง่ายๆสั้นๆแบบนี้เลย เอาไว้แบบให้ติดตามกัน ใครมีความเชื่อแบบเดียวกัน ใครใช้กฎแรงดูดแล้วได้ผลอะไรบ้าง คอมเมนต์มานิวอยากอ่านทุกคนมากๆเลยค่ะ นิวตื่นเต้นมากๆกับการที่จะมาเป็นอีกเสียงหนึ่งที่จะมา confirm ว่า this is true มันมีอยู่จริง และคุณ สามารถที่จะสร้างมันได้ด้วยตัวของคุณเอง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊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 ง กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ